พลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการความมั่นคงภายในภาค สี่ ได้อวยพรพี่น้องชาวไทยมุสลิม เนื่องในโอกาสเดือนรอมฎอนอันประเสริฐฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เช่นเดียวกัน
สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยมุสลิมที่รักทุกท่าน เนื่องในโอกาส เดือนรอมฎอนอันประเสริฐ ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงนี้ กับผมพลโทนรทิพย์โพยนอก แม่ทัพภาคที่สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ขอถือโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ร่วมต้อนรับเดือนแห่งความจำเริญ ไปพร้อมกับพี่น้องทุกท่าน ขอดูอาจากเอกองค์อัลเลาะห์ทรงประทานความเมตตา ความบารอกัตและความสงบสุข ให้สถิตอยู่ในหัวใจ ครอบครัวของท่านตลอดไป เดือนรอมฎอนนั้น ถือเป็นช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ถูกประทานลงมา เพื่อเป็นหนทางนำไปสู่การใช้ชีวิตอย่างสันติ ด้วยการอบรมตนเอง ผ่านการถือศีลอด ซึ่งไม่ใช่เพียงการระงับความหิวโหยทางกาย แต่คือการฝึกความอดทน เพื่อยกระดับจิตใจ ให้นิ่งสงบและบริสุทธิ์ เมื่อเราสามารถยับยั้งอารมณ์และความโกรธเคืองลงได้ วาจาและการกระทำของเรา ย่อมตั้งอยู่บนความเมตตา ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ซึ่งถือเป็นรากฐานสำคัญของสันติสุข ที่เริ่มต้นจากภายในของบุคคล สอดคล้องกับหลักการอันดีงามของศาสนาอย่างแท้จริง ในโอกาสแห่งการชำระล้างจิตใจนี้กับผมขอมาอัฟในความผิดพลาดที่ผ่านมาทั้งกาย วาจา ใจ และขออวยพรให้พี่น้องมุสลิมทุกท่าน ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติ ทั้งการถือศีลอด การละหมาด และการศึกษาพระคัมภีร์ ขอให้อัลเลาะห์ทรงตอบรับความดีงาม และอภัยโทษในความบกพร่อง เพื่อให้ทุกท่านบรรลุสู่ความพอพระทัยของพระองค์ โดยพร้อมเพรียงกัน ท้ายที่สุดนี้ กับผมในนามของกองทัพภาคที่สี่ และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ เชื่อมั่น ว่าพลังแห่งความศรัทธาและพรอันประเสริฐ ที่ท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันปฏิบัติในเดือนนี้ จะเป็นพลังสำคัญ ที่ดลบันดาล ให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา กลับมาเต็มไปด้วยความรัก ความปลอดภัย และความเข้าใจ ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม ที่งดงามสืบไป รอมฎอน บูมารัก สวัสดีครับ